วันนี้จะออกไปกินข้าวนอกบ้านนะจ๊ะทุกคน ให้ Bobby อยู่บ้านคนเดียวเฝ้าบ้านนะลูก ให้หนูเฝ้าบ้านนะ เดี๋ยวมามีก็มานะลูกนะ เดี๋ยวมามีก็มานะครับ นอนเฝ้าบ้านนะ โอเค มามีไปทานข้าวก่อน ไม่กินข้าวนอกบ้าน ไปกินข้าวนอกบ้านทุกคน โดนๆไปเทื่อนึงดอกจ้าไม่ได้ไปดูดอก เดือนละครั้งบางทีก็สองเดือนครั้ง มันหนาวน้ำแบบจะคานออกจากบ้านหน้าหนาว แต่วันนี้เขาเอ้ยมีงานนะจ๊ะเป็นส่วนหมู่พ่อใหญ่เราส่วน ร้านอาหารเจ้าของร้านอาหารเป็นเพื่อนกันกับพ่อใหญ่ เขาส่วนจ้า เขาส่วนก็เลยต้องไป เราก็ไม่กล้าปฏิเสธเนาะ ถ้าเราว่างเราก็ไปจ้ะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ นอนเฝ้าบ้านให้แม่นะลูกนะ นอนเฝ้าบ้านให้หมามีนะลูกนะ ครับผม <laughs> นะครับผม